เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยกันซอยกัน สบายดีเด้อว่าแสนเนาะโดย อยู่ข้างในพี่น้องเอ้ยเนาะ เตรียมแล้วบาดเลย เฮิบ ทางสุดท้ายพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย ไปมานี่ตามลังกันไปเลยพี่น้องเอ้ยรวยรวยเลยเนาะบ่แสนเนาะ
โดย
โอ้ยเปื้อนเปื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ช่วงยามฝนเนาะ
โดย
ช่วงหน้าฝนแน่พี่น้องเอ้ย
ช่วงหน้าฝนก็เปื้อน
The Bluetooth device is connected successfully.
ไปไปเอาไปน้ำบ่นะ ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ป้าทางนอกป้าทางนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
ทีมงาน
ตอนนี้ก็ ทาง กำลังสีเตรียมตัวเนาะพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย
โอ้คนลายเลยพี่น้องเนาะ
คนหลายคนหลายพี่น้องเอ้ย คนหลายบัดที่คับแคบเนาะ แต่ที่จะ
ตารางเนาะเต็มหมดเลย
พื้นที่จะคับแคบนิดนึงพี่น้องเอ้ย
ทาง
ก้นรถใหญ่คันไหนว่างก็ขึ้นก้นรถเลย
ขึ้นเอาแล้ว ไอ้นี่ก็ได้รถประจันนี่ก็ได้ตีน
นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่
ตีนเท่ากับตีนยังน้อยน้อยน้อยแฮะ
ค่าจะไม่อยู่ช่วยกัน
แต่คอยสั่งให้บ่ข้ามเอารถไถมาละคันนึง คอยยาว
ไถคอยาวรถไถไฟคอสั่น
เป็นใจให้อยู่พี่น้องเนาะ
พอดีอากาศดีเนาะ พี่น้องเอ้ย
ทีมงาน เกษตรอินดี้ ไปแล้วจัก
เอาขึ้นเด้อทางทีมงานลงศพเนาะบรรดาญาติพี่น้องเนาะผู้ใดจะขึ้นจับศพเก็บขึ้นเด้อค่ะน้อย ขอสุภาพเด้อว่าประจำการบ่อนครับเลยนะ
จับศพไป
ไป
จับเด้อญาติพี่น้องเนาะ
สติพี่น้องจับเอาเนาะ
หลายเนาะ
ทางน้องสีน้องต้าก็มาเนาะ น้องสาวน้อย ถือว่าคนหลาย
หลายหลายหลาย ขนาดว่าฝนตกนะ ยังว่าแน่น
มาเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย มาร่วมงาน ว่าใกล้อยู่ไกลเนาะ
ทางหลังจับเด้อ ทางหลัง
โดย
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
ย่างไปบ่
ปกติย่างไปแล้ว
ย่างไป
ย่างไป ย่างหลายคน
ย่างเอา ย่างเอา หลายคนอยู่ สวด สวดไป
ย่างก็ได้ ไกลเพื่อนคุณเนาะ
กายข่อยนะ ว่าอยู่เฮือนข่อยใกล้ผีปีศาจ
ไม่เลยนี่ก็ได้
ย่างเอา ย่างเอา ย่างเอา
ไปครับพี่น้อง
ไป ไป ไป
ทางหลังแล้วบ่เนาะ แล้วเราไปเคลื่อนรถ พากันจับให้เด้อ
ไป ไป ไปเนาะ เอ้ย ไปเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ก็คือทางส่งสการ ทางสาวน้อยก็มาเนาะพี่น้องเอ้ย สาวน้อย สาวน้อย
สาวเซโนก็มาพี่น้อง
โอ้ งามเนาะ สาวเซโนนี่เนาะ
สบายดี สบายดี
ไป สบายดีเนาะ ไป ไป เอาสโลกไปนำกันละ
คือบรรยากาศพี่น้อง ตอนขับเคลื่อนออกจากเฮือน
เลย ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ คน ป้า โอ้ เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
บรรยากาศแบบนี้แหละ
เต็มปึ้งคนเนาะ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย
เอาระวังเด้อ
หมู่คือบ่ได้เปื้อนปานใดบ่ เฮาคือเปื้อนกว่าหมู่แท้ในแข้งในขา
เห็นบ่
ไป
บ่ได้มาตรวจสอบเอาเด้อ
แล้วข่อยว่าอยู่ ข่อยคือเปื้อนกว่าหมู่แท้บ่
เปื้อนได้บ่เนี่ย
ข่อยคือเปื้อนกว่าหมู่บ่ข่อยนี่ บ่แม่น พี่น้องเอ้ย หนทางก็เปื้อนเนาะ โอ้ย อ่ะ ทางเกษาสบายดีเด้อ เด้อ
สบายดีเด้อเนาะ
โดย
มาแข่งฝนมาพี่น้อง
แข่งฝนมาบ่เอ้ย
โดย
ฝนตกแฮงบ่
แม่น
โอ้ยเนาะ เอา อดเอาพี่น้องเอ้ย มาอันส่งสการนำเพิ่นครั้งสุดท้ายเอ้ยเนาะ
โดย
ฮะ ขี่รถบ่ ไป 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเອີຍເນາະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທີມງານຫຼົງນາຄຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜູ້ຍ່າງກັນລວຍໆເນາະ ບ່າວກູ້ໄພຫຼໍ່ເທ່ເນາະ ກໍມີສະເໜ່ ມະຫາສະເໜ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອໍ ລາວຫຼິ້ນກັບໝູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະເພງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ລິຂະສິດບໍ່ໄຫວເນາະ. ຖ້າຖ່າຍພື້ນຫຼັງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ
ບ້ານເນາະ
ໂດຍ
ມາຮ່ວມສົ່ງເພິ່ນຫຼາຍແຮງ.
ໂດຍ
ຍັງເປັນແບບເກົ່າແບບເດີມຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເມືອງເຮົາເນາະ.
ຍັງຄືເກົ່າເນາະ.
ຮີດຄອງປະເພນີຄືເກົ່າຢູ່.
ຍ່າງຕາມຫຼັງເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນສັ່ງ
ນອກຈາກທີ່ມີເມນມີຫຍັງໄດ້ແລ້ວວ່າເຮົາວ່າຊັ້ນ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຍອມຮັບ.
ເຮັດເມນນີ້ມັນໃຊ້ງົບຫຼາຍເດ້ ບໍ່ຈັນ.
ກະກັບເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດເນາະ.
ບໍ່ທັນໄດ້ອະນຸຍາດນຳນະ.
ແມ່ນໆ.
ຮີດຄອງບ້ານເຮົາຍັງບໍ່ທັນຍອມຮັບຕົວນັ້ນ. ຊັ້ນຊະ ກ່ອນທີ່ໄດ້ເມນໄດ້ນັ້ນກໍຕ້ອງເປັນທີ່ຍອມຮັບຂອງທາງຮີດຄອງເຮົານຳນະ ກໍເລີຍຍັງບໍ່ທັນມີ ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຊິເຮັດດີໆ ມັນກໍຕ້ອງມີຢູ່ແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ໄດ້ພໍໄດ້ຢູ່ ພາກັນເກັບກັນເຮັດ ໄປ ທາງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີແຕ່ຖົງລະເບີດ.
ຝົນຕົກແຮງບໍ່ຢູ່ບ້ານມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ຈັນ?
ແຮງຢູ່
ແຮງຢູ່ເນາະ. ຕົກລິນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະສຽງກະຊິຄ່ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ຍ່າງເນາະ ເພາະວ່າຂີ່ລົດມັນບໍ່ໄດ້ ລົດບໍ່ບຸນ
ມັນເປື້ອນ. ຮະ?
ທາງເຂົ້າເຮືອນບໍ່ບຸນນະພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວສະຫຼາດໂຕນີ້.
ຂ້ອຍຖອດຂອງຂ້ອຍເທີນເອົາໄວ້ຢູ່.
ເທີນເອົາໄວ້ບໍ່? ເນາະ ປ້າຍເທົ່າໃດເຮີ້ຍນະເຮີ້ຍ? 150,000 ຂາດທຶນ.
ຍັງບໍ່ຈ່າຍນະ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເລີຍ ເອົາລົດມານຳບໍ່? ສາວນ້ອຍ ໂດຍ ໂອ້ ສາວເຊໂນ.
ບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດ ພາກັນ
ໄປ
ເອົາລົດມາ
ມັນພໍດີຍາກຫັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າເຮົາໄປໃກ້ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນເພງ. ເອົາ ສອງຄັ້ງສຸດທ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ພໍດຽວດອກ ບໍ່ໄກດອກ.
ລົດຢູ່ພຸ້ນບໍ່? ຂັບໄປຊັ້ນ ລົດລາງ
ຍ່າງເອົາກໍຕິ
ຍ່າງໄກ ຍ່າງລົງມາຊັ້ນ ນີ້ມັນຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ ນີ້ມາຍ່າງເຮືອນຕົວເອງຢູ່.
ທາງພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ້າວ ຄິດຜິດແລ້ວ ຈະໃສ່ເກີບນີ້ມາເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລຸຍ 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 ລຸຍເລີຍເນາະ ເນາະ. ນີ້ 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 ລຸຍ ອ້າຍ ລຸຍເບິ່ງນີ້ ຮຶບ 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 ອ້າວ ລຸຍເລີຍ ລຸຍເລີຍ.
ນີ້ມາທາງນີ້
ລຸຍເລີຍ ລຸຍເລີຍ. ມຶງໃນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ແລ້ວລົດຄຸບລົງໄປເມື່ອກີ້ນີ້.
ໃຜເຮີ້ຍນະ?
ດີແຕ່ເຮົາໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄປນະໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຈົ້າ ໝູ່ຄືໄດ້ຊັອດໄດ້ແຊັດເນາະ. ໂອ້ຍ ໄປໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໝາກພ້າວເຮີ້ຍ ໝາກພ້າວ ບໍ່ປ້ອງ ອະນາຄົດເຈົ້າຈະວ່າ
ນີ້ແຫຼະ ຄວາມຝັນຂ້ອຍເດ້ນີ້ນະ.
ໝາກພ້າວເຕ້ຍນີ້
ແມ່ນ ປູກພ້າວນີ້.
ເອີ ຄັກໜ້ອຍເນາະ ພໍດີສ່ຳບໍ່ປ້ອງເລີຍ ຕົ້ນມັນນະ.
ຕຳຜູ້ນີ້ນຳ ນີ້ບໍ່
ນີ້ແລ້ວຂ້ອຍເອົາລົດຂ້ອຍໄປນາ.
ໂພດໂພພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອໍ
ມາເຫັນນີ້ລູກ
ລໍລູກລໍເມຍ
ອັນນີ້ໄດ້ ບໍ່ບຸນອອກໄປນາ ອອກໄປນາ ເຈົ້າເຫັນນີ້ບໍ່?
ລັດວີຊາໄປ
ໄປ
ຫຼັງນັ້ນ
ຫົວຫຍັງນະ? ຈຸ່ມລົງໄປແລ້ວນະນີ້.
ບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ລຸຍນີ້ແຫຼະເອີຍ.
ໄປ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນີ້ ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງ ໄປ. ບໍ່ຈັນ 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 ເອົາບາດໜຶ່ງ ບໍ່ຈັນ ເຮັດ ເຮັດ ເອີຍ ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ.
ຄືລົດເຂົາເຈົ້າຂ້ອຍນີ້ມາບໍ່ໄດ້ເນາະ. ລົດບໍ່ພຸ້ນ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຝົນຕົກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຍັງດັ້ງເດີມແບບເກົ່າຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນຍັງຄືເກົ່າ ໃນການສົ່ງສະການຍັງແບບເກົ່າ ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ພາເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນັ້ນລົດ
ໂອເຄ ອໍ ທາງ ເພິ່ນປ່ອຍປາຢູ່ບໍ່ເນາະເຮີ້ຍເນາະ?
ປ່ອຍໄດ້ ມັນບອດຢູ່.
ແມ່ນບໍ່?
ເບິ່ງ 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 ມື້ລົງນີ້ກໍຕົກນ້ຳເດ້. ເອົາ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໄປໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ອັນນີ້ສະບາຍດີອາຈານ. ໄປໆ ເອົາ ໃຜຄາເຮີ້ຍ ຄານະເຮີ້ຍ ລົດໝູ່ນະ.
ແຕ່ເຮົາສອງຕີນຍັງພລາດຄື ມາ
ມາ ມີແຕ່ໂພບໍ່ໄດ້ນະ.
ແນວສອງຕີນມັນຈະພລາດ ມາ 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 ບໍ່ຄາ.
ເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນຖືກ ມັນກໍຖືກອັນວ່າເພິ່ນນະເນາະ.
ສີ່ຕີນບໍ່ຄາດອກ ສີ່ຕີນ.
ໂອ້ ໂອ້
ພວກສອງຕີນຈະພລາດ.
ໂອ້ ມັນຢາກລີດພີ່ນ້ອງ ມັນຢາກລີດ. ປໍ ເຄືອມັນກ່ຽວເຮີ້ຍ. ເປື້ອນແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາລັດໄປໄດ້ບໍ່ຍັງເຮີ້ຍ?
ເອົາໃໝ່.
ແລະຜີປະສາດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ມື້ໃດມື້ໃດມື້ໜຶ່ງກະ ໂອ້ ໄມ້
ນັ້ນນະ.
ປ້າ ມື້ໃດມື້ໜຶ່ງກະບໍ່ໄວບໍ່ຊ້າ ດຽວເຮົາກໍໄດ້ໄປນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜີບໍ່ພົ້ນຈັກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໜີບໍ່ມຸມ ຕັດເຂົາບໍ່ຂາດ.
ລົມດີໄດ້ກູ້ໄພເຮົານີ້ເນາະ.
ມັນດີໃຫ້ທາງ.
ຈະວ່າເຂົາໃນເລິກພຸ້ນຈັກໜ່ອຍເນາະ ບໍ່ຕິໜ້າຝົນ ເພິ່ນຕ້ອງເອົາໄວ້ ເພິ່ນຕ້ອງເອົາໄວ້ແຖວໆນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ຍາວ ບໍ່ໄດ້ສະຕັອກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍິງຍາວເດ້. ໂຍ ປະມານນັ້ນແຫຼະ ໃຜຊິຈົກກົ້ນຈົກຫຼາກກໍແລ້ວແຕ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ ຂ້ອຍຢາກມີໜໍ່ໄມ້ແບບຊີ້ແຫຼະຂ້ອຍ.
ໂອ້ ໄຜ ໜໍ່ໄມ້ຈັງໄລ
ໜໍ່ໄມ້ອັນບົງ ບົງ ບົງ ຢາກໄດ້ຍາມໃດກໍມາຫັກແກງອວກອວດໂລດ.
เป็นไดนิว แล้วแหละ บ่ได้เอาเพิ่นไปส่งอยู่วัดหวะ
ยังบ่ฮอด
เออ โอเค โอเค
อ๋อ ทางนี่ว่าจะไปนานะ
โอเค โอเค มีขนมมาฝาก
บ่ คำน้ำ คำฝน น้ำ คำฝนบ่ตกมันก็บ่แบบนี้ปานใดดอก ไปได้อยู่
บ่ ไปแบบนี้แล้ว
อันนี้เลย แต่ว่าสิมีรถคันหนึ่งสิขึ้นมาบ่ได้นี่ รถคันซะน้อยนะ
โอ้ โพคือกัน
โพคือกัน
แล้วก็โพบ่นะ
โอ้ย
แล้วก็โพได้
เออ
ป้าเจ้าขึ้นรถบ่เตียงแล้ว
เออ ป้าเจ้าขึ้นแล้ว
โซนนึงนี่นะ
อันนี้นะ
เว้าไปเรื่อยๆ
โซนฝั่งเด้
โซนฝั่ง
มันเย็น
โซนเย็นบ่เพิ่นนั่น
โซนตาย โซนตายแบบ ตายมีแฮง ตายบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วย ว่าจั่งซั่น มีแฮงหม่องใดเนาะ
โอ้ ไปอยู่มุมนั่นเนาะ
ตายบ่ทันตั้งตัว
ตายแบบบ่ฮู้โต ไป ไปพี่น้อง ป๊าดโธ่ เปียกคักเปียกแน่ดิ โอ้ ขาสั่นๆ หนึ่งคือว่าย่างไวแท้บ่ ป้องนี่บ่
ก็ดราม่ากูได้บ่ บ่มา
ละมาหยังเท่านี้ ไอ้ข่อยอัดคลิปอยู่เด้
ว้า ลุงบ่มา ข้อยก็ดราม่าแล้วว่า
โอ้
ข้อยก็ด่าข่อยแล้ว ข่อยก็เป็น
บ่มาได้ไหนเนาะ ส่งสการครั้งสุดท้ายเนาะ
โดย
โอ้ เข้ามาทางนี้
ฮอดแล้วบ่
เข้ามาทางนี้มาบ่ได้เด้
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮอดแล้วพี่น้องเนาะ
เฮ็ดมาแต่
เฮ็ดมาแต่ปู่แต่ย่า
มาแต่ปู่แต่ย่า แต่ตาแต่ยาย
ยังบ่มีอันว่านี่เมรุบ่เพิ่นเอิ้นน่ะ
มีเมรุเผาศพ
ยังบ่พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เมรุก็
ยังอยู่ ถือว่าบ่อยู่ในปานใด
โอ้ บ่ ฝนตกเข้าในบ่ได้ดอก บ่ต้อง
บ่ มันก็เสี่ยงคือกันได้ ผู้เพิ่นสิอยากอยู่หั่นอยู่นี่
เสี่ยงไข้ก่อน
ฮะ
เอาแนวไหน
พี่น้องเนาะ
ใกล้ญาติพี่น้อง
สบายดีเด้อ สบายดีเนาะ ทางว่าบุญเผยบ่นี่ ลืมเล่าพี่น้องเนาะ รับแล้วบ่เจ้าน่ะ ไปแล้วบ่ ยังเฮ็ดอยู่บ่ โอ้ ฮะ ไปไฮ่ไปนาพุ้นแหละ <laughs> ເອົາ ໂອເຄ ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດມາເຖິງປ່າຊ້າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ສົ່ງສະການຄັ້ງສຸດທ້າຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ໂອເຄ ມີແຕ່ຮອດແລ້ວກະເອົາລົງເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທາງນີ້ກໍຊິເປັນທາງນ້ຳໃນມາກິນເນາະ.
ນີ້ບໍ່
ເພິ່ນຊິປະກາດ. ໂອ້ ອັນນີ້ຍັງໃໝ່ໆ ຮ້ອນໆ ຂອງໃຜແທ້ນີ້? ຂອງໃຜໂຕນີ້? ຍັງໃໝ່ໆ ເລີຍເນາະ.
ເອົາ ແມ່ຕູ້ໃຫຍ່ນັ້ນເດ້.
ອັນນີ້ນະ ພື້ນເຫຼືອບໍ່ນີ້? ຂອງພອນບໍ່ເພິ່ນເອີ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຂອງແມ່ຕູ້ໃຫຍ່ມື້ນັ້ນເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ບ່າວຍາວກະຊິຈົບຄລິບ ປິດຄລິບລົງກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນນະພີ່ນ້ອງເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຂອງບ່າວຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ພົບພໍ້ກັບບ່າວຍາວໃນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດຄູ່ສູ່ທຸກຄົນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະບາຍດີ.